หลายคนกำลังรู้สึกว่าคดีนี้เป็นคดีที่สะเทือนขวัญ แล้วก็เริ่มจะมีความลึกลับซับซ้อน นอกจากจะมีประเด็นหลักในเรื่องของการฆาตกรรมแล้ว ยังมีแนวโน้มที่จะวุ่นวายในเรื่องประเด็นของการตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์ที่กำลังเป็นเรื่องที่คลุมเครือถูกตั้งคำถาม แล้วก็เป็นเรื่องที่กำลังสั่นคลอนความศรัทธาต่อคนที่อยู่ในวิชาชีพกฎหมาย ทั้งคนที่เป็นทนายความและคนที่เป็นตำรวจจนกระทั่งหลายคนครับพากันโกรธแค้นหดหู่แล้วก็สิ้นหวังกับเรื่องที่เกิดขึ้น และออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเป็นต้นว่าตำรวจเลวๆมีอีกเยอะในสังคมไทย สิ่งที่น่ากลัวก็คือตำรวจนี่แหละโจรในเครื่องแบบมีอำนาจอยู่ในมือจะทำแบบนี้กับใครก็ได้ เสื่อมมากตำรวจไทย โจรทั่วไปคือโจร แต่ตำรวจคือมหาโจรพึ่งพาไม่ได้แล้ว ทุกวันนี้น่ากลัวกว่าโจรอีก แล้วก็มีบางคนเอาถ้อยคำที่ใช้กันในต่างประเทศมาโพสต์ เราจะขอให้ใครช่วย ถ้าตำรวจเป็นฆาตกรซะเอง สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องสะท้อนได้ดีสำหรับความรู้สึกที่ประชาชนมีต่อตำรวจ ในฐานะอดีตข้าราชการตำรวจครับผมต้องขอบอกว่าการกระทำของตำรวจในคดีนี้เหี้ยมาก เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ไม่มีในแบบฝึก ไม่มีสั่งสอนกันในหลักสูตรตำรวจหลักสูตรไหน คนที่ทำทำจากความชั่วช้าสามานในเบื้องลึกของจิตใจตัวเองล้วนๆ แม้ตัวผู้ตายจะเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดก็ตาม และแม้มีตำรวจบางนายออกมาบอกว่าการกระทำแบบนี้เป็นวิธีการปกติในการสืบสวนคดียาเสพติดเพื่อให้ผู้ต้องหาซัดทอดไปถึงรายใหญ่ และไม่มีวิธีอื่นใดที่จะมีประสิทธิภาพเท่ากับวิธีนี้ก็ตาม ผมบอกตรงๆนะครับ ถ้าวิธีนี้มัน work ยาเสพติดหมดไปจากประเทศไทยนานแล้ว แม้สิ่งที่เกิดขึ้นจะสั่นคลอนความไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนมีคนออกมาบอกอย่างนี้ ผมพูดอีกครั้งนะครับ เราจะขอความช่วยเหลือจากใคร ถ้าตำรวจเป็นฆาตกรซะเอง แต่ผมขอให้พวกเราอย่าลืมข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งครับ ว่าการที่สังคมได้รับรู้เรื่องนี้ นั่นเป็นเพราะความกล้าหาญของตำรวจชั้นผู้น้อยกลุ่มหนึ่งที่มีใจเที่ยงธรรมยอมรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น และใจถึงพอที่จะเปิดโปงความชั่ว ของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจเหนือตนโดยตรง ซึ่งได้ประพฤติปฏิบัติตนเลวทรามผิดมนุษย์มนา โดยที่รู้ดีว่าตัวเองนั้นอาจจะมีภัยจากอำนาจมืดของผู้บังคับบัญชาที่ตัวเองออกมาเปิดโปงผมเชื่อว่ายุคนี้เป็นยุคที่ตำรวจชั้นผู้น้อยต้องทำแบบนี้ให้บ่อยครับ เพราะตอนนี้เราสามารถพูดความจริงได้มากกว่าแต่ก่อนแล้ว เรามีเทคโนโลยี เรามีเครือข่ายประชาชนอยู่มากมาย ที่พร้อมจะเปิดโปง เปิดเผย แล้วก็ปกป้องพวกเราจากอำนาจที่ไม่เป็นธรรมทั้งปวง ยุคนี้เป็นยุคที่เราสามารถพูดความจริงได้มากที่สุดแล้วครับ อย่างไรก็ตาม ผมขอเป็นกำลังใจและขอเชิดชูในความกล้าหาญที่ตำรวจชั้นผู้น้อยกลุ่มนี้ได้กระทำสิ่งที่พวกท่านทำคือเครื่องยืนยันครับว่าหากเกิดเหตุร้ายขึ้น ประชาชนไม่ต้องห่วงครับว่าจะแจ้งความกับใครได้ เพราะตำรวจที่ประชาชนสามารถพึ่งพาได้ยังมีอยู่แน่นอน ขอบคุณอีกครั้งในความกล้าหาญครับ ประชาชนต้องการตำรวจอย่างพวกคุณ